โอ โอ ละนอ ละน้อยเอ้ยน้อยลอดแม่มาตั้งแต่กุนหูน้อยเอ้ยน้อยลอดผู้มาตั้งแต่จอมดอยลมพัดมาว้อยว้อยคิดหอดน้อยลอดแม่ อยู่ทั้ง บ้าน โอ้ย น้อ ลาเอ้ย สวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนายคันเป็นคอมว่าแล้วสิใหญ่อย่างเด่นพงเข้าในดงคีรีประพันหอมแนวใหม่เหมือนดังสินใส่เท้านำบาปังกรหลอนว่ายักษ์ลวงลำอาแก้วดวนนี้ตนพี่นี้เหมือนดังสินใส่สิได้นำแล้วลบต่อกลุ่มพันกาจังหวะหมอนแค้นเจ้าสั่งทองออกก่อนตัดเข่าดอนตัดเตยเลยเข่าเราสนจังแม่นทุกยากล้นตนพี่สมมุติเข้าในดงดอยสูดขีดเขาหินทำนำเอาอาเข้านั่นสมนท้าหนองพอทังแล้วงองอดงำนอนทำหอมเขาขอบขาดนิ่งหอดเจ้าน้องอ่อนสุมนท่าเปรียบเหมือนอาพ่อยพาดผ่ากลาดไม่หำห่างจังหวะสั่งไม่ท้องมังผู้พาไม่ทันพอมีหินกองไก่กังเพมังมุนพงเลาะเหลียบสูงดงดันนาทิบมันบ่มีคนเที่ยวเที่ยวไปในหันอัศจันสองเจ้าผากันเดินไปหอดสังก็ออดออดเว้าน้ำนองพองลอยพากันขึ้นโคกคอยถิ่นตาตามเขานกกะหาเว้ามันวอนวอนเอิ่นหาสู่นกเขาคู่คันท่าสาลิกาเอียงมงเสียงนกกดให้ปืดปงดงดาวนี้นั้นออกจากคันตัดเขตเขาสูงมีแต่สินใส่กับนี่นอสั่งสองเจ้าพากันเดินไปเขาเนินก็ทาลิงตาพี่แล้วเจ้าลำสิงลิงพ่อสุวรรณลังบอนนั้นผู้พันพันเสือลังบอนเห็นกวงพบแลนต่ำตันหน้าสัตว์มันนาเลือล้นงัวกะทิ้งวิ่งแลนแสนที่ทุกยากล้นบูมนป่าสนกว่าสีพ้นวิดเขตดงนาบ่อาจขลานานับนี่แต่แนวไปพอเสียงโอโอเอห้องสักกุนากี่กำบังพองบินสอดเสาแสวงดันเนื้อกินบินเจิดเจยเลยลวงหาหังสมาคือฝูงคนหมู่เฮานอนี่พอไปถึงหังแล้วตัวเมียอดอ้อยมันก็ตุ่มลูกนอนใส่มือดามดังคนจังแม่นทุกยากล้นตนพี่ตามบ่า หอมมะลาลมพัดกินข้าจอดมาตอง คือหอมนางน้องคำผอง กัวกินมาแลงบินสอดแสวชมกัวกินละออง คือพี่ดมนาดนอมาคองหล่อนนอนถนอม แก้มนางหอมคือกันดังพาราบานแย้ม หอมกินแก้มคือแก้ม ยามดมชมกอดกินฮอดนางอยู่บ้านน้ำทาย่อยเหยาไหล หอมแต่ดวงดอกไม้ใจพี่มันทุกข์ คิดอยากมาหานางจูบดมส้มกัว เหลียวเห็นขัวนัวพุน หนทางบ่อนสิยังสินไส้ตัดพามั่งทางมนกะบ่ถอย ตนนี้ข่อยกะได้เก่านิทาน เว้าทอนนี่สิลำต่อเดินดง สิพงกอดลำนำกันนี่ไปหน้าว่าเหลวลีลาดันสันจอดฮอนเรา สมเขาไม่ไกลก่อนฟังทอนบ่อนเดิน ห้องเหียกเอิ้นเหนืออุ่นบุญศรี ถ้าบ่มีผัวชมเอาพี่ชายนอนซ้อน นอนเทียมข้างเสานางคือสิอุ่นอันจุนพูนอยู่ขำมาแค่นี้มากหลาย สมพอควรส่วนได้ไว้ก่อนเท่านั้นแล้ว